ไปทาง
เปล่าเปล่าเปล่า นี่นี่ไปต่างต้นเนี่ย นั่นแหละขอบใจนะ
ไปเดี๋ยวไปบอกมันใช่ไปบอกเขาใช่
แล้วไปต่างเขานู่น
เปล่าต่างเขากับทีนั่งมึงไม่ต้องแรงอยู่เฉยๆไว้ ของเขากระจายไม่รู้เบียร์ยังเท่าเลยถึงนี้เราต่างกินข้าวก็ไม่มีอยู่นี่อุ้ยอย่ามึงลุกถ้วยขึ้นมาเป็นคนดีขึ้นมา เหนื่อยจริงทีหลังไม่ต้องแรงเข้าใจไหมอยู่เฉยๆไม่ต้องแรง ได้ยินไหม โอ้ทำเป็นผู้ดีไม่รู้ตังค์ของไรบาทตรงนี้โอ้นักจริงไม่ต้องแรงนะทีหลังอะได้ยินไหมอยู่เฉยๆนี่ ไอ้ได้ ไอ้ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง เอออยู่เฉยๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเออไอ้ก็บอกว่าไม่ต้องแรงนะอยู่เฉยๆแต่หาย ไอ้หนังเฉยๆไม่ต้องปื้อไม่ต้องแรงหายไม่จำหมดต้องขัดที่ทีเดียวเออทั้งมันทั้งมาแหละไม่ต้องแรงก็บอกว่าไม่ต้องแรง อย่าให้ต้องมันป้าป้าไม่เป้าไม่รู้ยังไม่รู้จังเผาได้นึง ไม่กับมัน ได้หลาไปคลิปตัวนี้ ฮ่านักกับมันจริงๆ
เฮ้เฮ้นี่เฮ้
ไอ้ได้ไม่ต้องแลกไม่ต้องแลกมึงไม่ต้องแลกไม่สิ้นไม่จบ
เฮ้นี่นี่ นี่
ไอ้มานี่มานี่
เฮ้นี่นี่เฮ้ เฮ้ นี่ เฮ้นี่นี่ เฮ้นู่ นู่เฮ้นี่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 
เป็นเลยนี่ นักได้อย่างแรง อืม นักจริง อ่ะ น้อยตัวทับไปไหนเลยตึ้ง ไอ้
โด
เล่นตัวทับไหม
ร้อนอยู่ตรงร้อนอยู่ตรงนู้น
ร้อนตรงไหน
นู่
เอาเดี๋ยวแจ็คไม่บอกแล้ว
เอาเลยต้นว่าอย่าเล่งอย่าเล่งเรา
เอาลูกเอาเลยไอ้
โอ้ต้นไม่เล่งเรา
ทีหลังบางเรื่องบางราวมึงก็ต้องแรง
แล้ว ก็บอกตั้งนานเลยว่าร้อนตรงนู้นตรงนู้น
เอาลูกเอาไอ้ยาเลย
ต้นไม่เล่งต้น
ทู่เหลี่ยมึงกันนี่
ต้นว่าอย่าเล่งอย่าเล่งวะ
นักจริง โรเดี๋ยวมั่งบางเรื่องกันได้ได้ไม่ต้องแรงแบบพี่
โอ้ต้นว่าอย่าเล่งก็ไม่เล่ง
ไปไปไปเลยที่ตกตรงไหนไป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  ตกตรงไหน เออเอา เดี๋ยวรถไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยต้นไม่ต้องเราแกเราเอาเดี๋ยว
เอา ไม่ต้องตกแก
ไม่ต้องเราแกเรา
เดี๋ยวมึงไม่บอก
เอาเลยต้นว่าอย่าเล่งอย่าเล่ง
เอาลูกเอาแล่
มึงไปบอกแค่ไปนะเดี๋ยวหนูว่าเผื่อนต้นเลย
ไปแค่ไป
ไอ้บ่าวนู้นหนูว่าเพื่อนต้น
เอาเดี๋ยวต้องมาเกะรถไป
มันหนูว่าเพื่อนต้นแล้วที่
แล้วเป็นไรมึงไม่บอก
แล้วก็ต้นว่าอย่าแรงอย่าแรง
โอ้
แล้วก็บอกว่าอย่าแรงนู่นนู่นนู่นเอ้ยอย่าแรงอย่าแรงวะ
ย ไอ้ยาเลย เฮ้ย หมดกันทีนี้ไปทางนั้นไหมลูก
โตไปไปดู
อ่ะไม่เหลืออะไรเลยถูกทับกับเม็ดรถกับเม็ด
ต้นว่าอย่าแรง
รถไม่แรงว่ะโอ้
ต้นว่าอย่าแรงอย่าแรง
โอ้กูปวดหัวกับมึงจริงโอ้ย
นึกว่าเพื่อนต้นเลยนู่นแค่ไปดู
เดินกันตีนแม่เลยทีนี้ไปโอ
โอ้เดินก็เดินเลย้
หนักพี่
ถึงนี้เล่นได้เลยยาย
เออแลกไปเลยแลกยาวไปเลยทีนี้มึงอยากอยากแลกแลกกันแลกไปเลยทีนี้
เล่นได้เลยยายทีนี้ ต้นน่ะหมู ปีนี้หมูโบได้ โอ้ยตึกเรือทีนี้ต้องเดินเลย สามปีนี้ โรมากย้อยบอบเล่าอ่ะ โอ้
หัวน่ะต้องไม่ต้องแรงหลาดีว่าไหม